สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผมวันนี้มาแบบไวไปแบบไวนะครับ มีเลี่ยมด้วยนะครับผม ก็วันนี้จะมาขายรถคันอยู่ข้างหลังของผมนะครับ ราคาไม่เกินแสนนะครับผมราคาไม่เกินแสนมาต่อรองกันเลยนะครับ กับถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ TFR นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว 4 wheel ครับมันเลยเป็น TFS นะครับ TFS นะครับไป ครับถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันทั้งนั้นก็ถ้าหน้าตาตัวนี้มันจะเรียกเป็น TFR นะครับ ก็เรียกเป็น TFR เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ว่ามันเป็นรุ่นของ TFS นะครับ TFS นะครับ ก็เครื่อง 3,000 นะครับผม 4JA1 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 เลยนะครับ ก็ 4 สูบนะครับ 4 สูบ240 250 cc นั่นแหละครับ โอ้โทษครับ 4 สูบ 2,500 cc นะครับ ตีเป็น 2,500 cc ไปเลยนะครับ ก็ขับเคลื่อน 2 เพลา4เพลาได้นะครับ ตัวนี้มันเป็น TFS นะครับ แต่คนส่วนมากจะเรียก TFR ผมจะขอเรียก TFR ไปนะครับ TFR ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่คือรุ่นของเขาเป็นรุ่นพิเศษหน่อยนะครับ ก็ในตัวตีคัสซีตัวถังเขาก็ตีเป็น TFS ไปเลยนะครับผม ตัวนี้ชื่อของเขา ครับ ก็มันเป็น อีซูนะครับ อีซูก็เครื่อง 3,000 นะ เดี๋ยวดูข้างๆก่อนนะครับเนาะก็คือคันนี้ คือเป็นรถก็เป็นรถนายทหารนะครับรถนายทหารก็รู้จักกับคนเมืองหนาวเนาะ อยากจะขายนะครับ ในราคาที่ไม่เกินแสนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคนเมืองหนาวได้เลยนะครับ นี่ล้อแบบนี้เลยครับ ให้แบบนี้เลย กระทะก็แบบนี้เลยนะครับ กระทะก็เป็นกระทะโฟอยู่แล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ คือรถขายตามสภาพนะผมก็สีเป็นแบบนี้เพราะว่า แกเป็นนายทหาร แกก็เลยพ่นสีแบบนี้เลยตามใจตัวเองเลยครับ ตามใจสั่งเลย นะครับ ผมดอกยางก็ยังดีๆอยู่นะครับ ก็หลังจากที่ลองขับมาก็ถือว่า พอได้นะครับรถคันนี้คือพอได้นะครับ ทะเบียนนี่ไม่ปิดเลยนะครับ ก็เปิดไปเลย เพราะว่าเขาจะขายอยู่แล้ว ไม่ได้โกหกอะไรกัน ทั้งหลังนี่เปิดได้ครับผมเปิดได้ตัวนี้ เปิดได้เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เปิดได้ เปิดได้แต่ผมเปิดไม่ได้ครับ เพราะว่ามือเดียวนะครับ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูตัวนี้ ก็ของเต็มนะครับ เสื้อผ้าเต็ม ก็สภาพข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ สภาพข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ตามสภาพก็ไม่ได้ใหม่มาก ก็ไม่ได้ผุมากนะครับ ก็ สมกับราคาไม่เกินแสนนะครับ รถ4ประตูเนาะ4ประตูข้างหลังอีกเป็น5ประตูนะครับ เปิดได้ ตัวนี้ก็ยางอะไรก็ให้ไปเลย ในราคานี้ครับ เอาว่ากันก่อนนะครับ 970,000นะครับว่า 970,000เอ้ยโทษครับ 97,000นะครับ 97,000นะครับสำหรับคันนี้เนาะตีเป็น 97,000 ไปเลยนะครับ ถ้าจะว่าแสนมันแพงเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็ให้ไปเลยครับเชลบายข้างบนให้ไปเลยนะครับ นี่ครับรถประมาณนี้นะครับ หลังคา ก็จะมีรอยจะผุแบบนี้นะครับ ก็เราไปปะเอามีไม่กี่จุดหรอกครับ เพราะว่ารถตามสภาพแต่แกก็รักษารถดีมาก เจ้าตัวไม่อยากจะขายนะครับ เจ้าตัวไม่อยากจะขาย แต่คนเมืองหนาวก็ว่าถ้าคิดจะเอาคันใหม่หรือ ก็แบบนี้ครับแกก็ทำสภาพจะดีพรมเพิ่มยังอยู่ดีนะครับ แล้ว อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับรักรถมากนะครับถือว่าแกรักรถมากก็ประมาณนี้ สำหรับใครจะไปทำเป็นโฟวิน ใครจะไปทำเป็น ออฟโรดนี่ก็ถือว่า ไม่ผุครับรถไม่ผุนะครับเนาะรถไม่ผุ ตีเป็น TFR นะครับให้คนเมืองหนาวเรียก TFR นะครับคนเมืองหนาวเกิดไม่ทันหรอกครับ TFR คือรุ่นนี้ แต่ว่าที่เขาตีชื่อมาเป็น TFS ก็เพราะว่ามันเป็นตัวท็อป นะครับอีซูเห็นหน้าก็เรียก TFR แล้วนะครับเนาะ คนเมืองหนาวขอเรียก TFR ไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ไปกั้นก่อนนะครับ ครับเครื่องส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมเต็มเปี้ยนะครับมี cooler ข้างบนด้วยนะครับ cooler ข้างบนแล้วก็เครื่องก็แบบนี้แรง เครื่องแกก็ไปฟิตมาใหม่นะครับฟิตมาใหม่ตัวไหนไม่ดีแกก็ฟิตใหม่หมดแล้วคือไม่ต้องห่วง นะครับสายพานข้างในก็ไปเปลี่ยนมายังไม่นานนะแบตลูกใหม่เลย นะครับประมาณนี้ แอร์ก็เย็นนะครับแอร์ก็เย็นนะครับฝากระโปรงประมาณนี้ ถือว่าแกรักรถมากครับรักรถมากเลยแหละไม่อยากจะขายนะครับไม่อยากจะขายดีครับ นี่ครับ TFS นะครับ TFS ก็ 4JA1 ครับตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่า ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับตรงรุ่นตรงสภาพนะครับคัสซีตรงอะไรตรงเดี๋ยวผมดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเลขคัสซีตรงไหมเนาะ แป๊บหนึ่งด้วยครับออกไปแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับผม ก็ เป็น TFS นะครับ 5 4H นะครับตัวนี้ ตรงครับตรงรุ่นอยู่ ตรงรุ่นเลขคัสซีตรงนะครับปิดเลยนะครับ ข้างในประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะให้โทรมา 098 184 8349 นะครับ ย้ำนะครับ 098 184 8349 ด่วนเลยนะครับผมก็คือทางเจ้าตัว อยากจะขายออกด่วนเพราะว่าหนึ่งอยากจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่น สอง อยู่บ้านเขาก็มีอีกแล้วคันหนึ่งก็เลย ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานทางป่าทางเขาแล้ว ก็อยากจะปล่อยออกอยากขับรถเก๋งมั้งครับนี่ครับมันเป็นสีเผานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองเพลาสี่ล้อ สี่เพลาคนมาก็พูดไปนะครับ นี่ครับไม่ถอดสักอย่างนะครับไม่ถอดสักอย่างครับ ให้ไปแบบนี้เลยข้างหลังก็ยังดีๆอยู่นะครับ ถูกใจก็ทักหาคนเมืองหนาวเลยนะครับสำหรับเต็นท์นะครับสำหรับเต็นท์จะโทรมาคุย จะเอาไปใช้ต่อหรือยังไงก็ทักมานะครับผมถ้าวางยางแพงอยู่ก็มาต่อกันนะครับ คันนี้นะครับ มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดามันก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ขาย 970,000 นะครับบอกเลย 970,000 บาท นะครับผมก็ สวยมากหรูมากสำหรับใครที่อยากจะเป็นสายป่า ขับรถบ้านบ้านเรานะครับ อันนี้รถบ้านนะครับ รถบ้านเลยก็คือ ทางนายทหารนะครับ ใช้ก็ ใช้ในกรมนะครับ ใช้ในกรมขี่เข้าเวรขี่ออกเวร อันนี้ก็ไม่อยากจะขายแล้วครับ แต่คือ ตอนนี้เขาไม่ได้มาทำงานส่วนในเมือง ก็อยากจะปล่อยออกคันนึงในความคิดเขาเนาะ ครับ ปล่อยออกคันนึงจะไปเช่าบ้านหรือยังไงก็ อันนี้ก็แล้วแต่พึงประสงค์เขานะครับ ผม ก็คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผมติดต่อมานะครับ